ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ช่อง NutjiNice นะครับ เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนัทกับเกม 7 บาปกันอีกตามเคยนั่นเอง และในวันนี้ก็แน่นอนเลยนะครับว่าตามคลิปเลยก็เราจะมาทำการ ลง Final Boss King ซีซั่นแรกนั่นเองนะฮะ นี่ก็ป่านะครับ ซึ่งผมอัพเต็มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พลังก็อยู่ที่หมื่นต้นๆนะ และแน่นอนว่าตัวละครนอกจากป่าเนี่ยที่เป็น damage เดี่ยว แล้วก็สามารถเอาตัวอื่นลงได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิริโก้เขียวหรือว่าดัสเขียวนะครับ ก็นำมาใช้ได้เช่นกัน โอเค เรามาดูส่วนของเอสคานอของผมกันบ้าง หรือว่าป่าที่เขาเรียกกันทั่วไปนะ ป่าของผมแน่นอนนะฮะว่าออฟโจมตีถือว่าเต็มนะครับ หมายถึงว่าเต็มทุกช่องนะ ไม่ใช่เต็มหลอดนะ <laughs> ถ้าเต็มหลอดนี่น่าจะรีกันหน้ามืดเลยนะฮะ และแน่นอนนะฮะว่าป่าของผมเนี่ยจะใส่เป็นโจม 4 แล้วก็ป้องกัน 2 นั่นเองนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งของผมที่ใช้ลงทีมนะครับ ก็จะเป็นเมอร์ลินนั่นเอง แน่นอนนะฮะว่าเมอร์ลินเนี่ยสำหรับผมมันสามารถลงได้ทุกที่จริงๆนะฮะแม้กระทั่งบอสคิงนะครับ <laughs> มาดูที่ skill แรกครับ skill แรกเนี่ยก็ขอบอกเลยนะว่าบอสเนี่ยไม่ต้องออก skill ท่า ulti กันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็นี่นะครับ skill แรกที่เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากเลย เพื่อไม่ให้บอสคิงเนี่ยออก ulti นะครับมิฉะนั้น ชิบหายแน่นอน ส่วน skill 2 Perfect Kill ก็เอามากางโล่เพื่อลดทอน damage ของบอสคิงนะครับ เพราะว่าบอสคิงเนี่ยมันจะมี skill ที่โจมตีหมู่แล้วค่อนข้างที่จะแรงนั่นเอง และในส่วนของทาง ulti ก็นะฮะเป็น ulti ตีเดี่ยวที่แรงอีก ulti หนึ่งนั่นเองนะครับ และเอกลักษณ์หรือว่า passive นะครับก็เพิ่มลูกแก้ว 1 จุดตั้งแต่เริ่มต้นทุกอัศวินทุกตัวของเราเลยนะครับ โอเค และแน่นอนว่าในทีมของผมเนี่ยจะขาดตัว heal ไปไม่ได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่ได้สุ่มซ้ำมาก็นำมาปั้นซะหน่อย ก็คืออลิซาเบธเขียวนั่นเอง ในส่วนของทางอลิซาเบธเขียวเนี่ยก็ นำมาเป็นตัว heal เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลย และ skill แรกเนี่ยก็มีประโยชน์ด้วย โดยที่ rank 2นะครับ rank 2เนี่ยจะนำมาลบ buff ของคิงอย่างเดียวเลย เพราะว่าคิงเนี่ยมันจะมี persona ข้างๆนะครับคอย buff คิงยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ใน phase แรกเนี่ยคิงก็จะยิ่งมี buff โจมตีแรง เพราะฉะนั้น ใช้เอฟเฟกต์นี้ถอนครับ มันก็จะช่วยได้มากเลย และหลังจากที่ผมลองเล่นมาแล้วก็ดู passive ของเยนี่มานะครับ ก็เข้าใจได้ว่า passive ของนางเนี่ยมันจะเพิ่มลูกแก้ว2ลูกใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่เพิ่มทุกตัวนะครับ มันเพิ่มแค่นางคนเดียวนะ ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านางใช้ ulti เนี่ยเห็นไหมจะสังเกตว่าจะเพิ่มลูกแก้วอีก 2 จุด ก็เหมือนเราใช้ ulti แค่ 3 ลูกแก้วเองนะครับ จากเต็ม 5 ลูกแก้ว ใช้ปุ๊บก็เพิ่มมา 2 ลูกทันทีเลยนะครับ ต่อเนื่องอย่างนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ulti ของอลิซาเบธก็จะ heal ได้ไวขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นกระสอบทรายในบอสคิงด้วยนะฮะสำหรับผมเนี่ย <laughs> โอเค และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมนำมาใช้เป็นอยู่ในช่องที่ 4 ก็คือน้องจิลเลียนของเรา ในส่วนของทางน้องจิลเลียนนะครับ เราจะไม่สน skill ของนางเลยนะ เพราะว่าเราจะเอาแค่ passive ของนางเท่านั้นนะครับ passive ก็คือจะเพิ่มพลังชีวิตแก่ธาตุเขียว 30% และนั่นก็คือ 4 ตัวละครที่ผมจะนำมาลง Final Boss King นั่นเองนะครับผม และก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าใครไม่มีป๋าเขียวจริงๆเนี่ย ก็อย่างที่บอกเลยมีอีกคนนึงนะครับที่ damage ถือว่าแรงอยู่พอตัวเลยนะครับ นี่ไม่ได้อาจจะแรงกว่าป๋าก็ได้นะ นั่นก็คือน้องเจริโก้เขียวนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ปั้นก็อยู่ที่เลเวล 60 นั่นเองนะครับ ถือว่าน้อยอยู่นะ และใครที่จะเอานางลงเนี่ยก็ต้องมีของที่พอตัวด้วยนะฮะ เพราะว่านางเนี่ยค่อนข้างที่จะบางกันเลยทีเดียว ก็ต้องพยายามเคลียร์ stage ให้ไวภายใน turn หนึ่งหรือไม่ก็2 turn นะครับ มิฉะนั้นนางจะซีแหงแก่ได้นะฮะ <laughs> โอเคครับ ทีนี้เราก็เข้ามาสู่การลง Final Boss King กันแล้วนะฮะ จะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกัน จะเป็น Hard Extreme แล้วก็ระดับ Hell นะครับผม ในส่วนของระดับ Hard เนี่ยเรามาดูกันก่อนเลย ระดับ Hard พลังเนี่ยจะอยู่ที่ 80,000 นะครับ แน่นอนว่าทุกคนลงได้อยู่แล้วนะ แล้วก็ Extreme จะอยู่ที่ 120,000 นะครับ ผมจะลงที่ระดับนี้นะ Extreme นั่นเองนะครับ และระดับ Hell เนี่ยอยู่ 150,000 ไม่รู้ว่ามีใครทำถึงหรือยังนะ <laughs> ซึ่งผมทำไม่ถึงนะครับ <laughs> ก็เอาแค่ระดับ Extreme ก็พอแล้ว พอใจแล้ว และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันดับคะแนนในการลง Final Boss King นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆมันก็เหมือนกับการคล้ายๆลง Boss Guild นั่นแหละ และในคะแนนเนี่ยหลังจากที่เราได้คะแนนสูงสุดเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ เป็นอันดับไป โดยที่อันดับแรกจะได้มงกุฎแพลตินัม อันดับ2ได้มงกุฎทอง อันดับ3ได้มงกุฎเงิน และอันดับถึง100เนี่ยก็จะได้เป็นทองแดงนะครับ ตั้งแต่4ถึง100นะ และในอัตราแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลย และแน่นอนนะครับว่าถ้าใครได้อันดับ 1 หรือว่าคะแนนเยอะสุดเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลนี้ไปทั้งหมดเลย โคตรดีอ่ะ ดีเกินไปแล้ว <laughs> และคะแนนของผมเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณไม่ถึง 1,500 ด้วยซ้ำนะฮะ สำหรับคนที่มีจิริโก้เนี่ยก็สามารถอาจจะทำได้นะ เพราะจิริโก้เนี่ยตี ulti เทียติด crit เป็นแสนนะครับ และนี่ฮะก็คือหน้าตาทีมของผมนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้เลย จะมีป๋าเป็น damage หลัก เมอร์ลินเป็นการ support ทีมนะฮะ พร้อมกับอลิซาเบธเขียวก็ support ทีมด้วย และน้องจิลเลียนของเรานะครับ อยู่ในช่อง sup ที่ 4 ก็เอาแค่ passive ของนางนะฮะ ก็คือเพิ่มเลือด 30% แก่ธาตุเขียวนั่นเอง และอาหารแน่นอนนะฮะว่าผมก็จะทานเป็นเพิ่มเลือด 10% เพื่อไม่ให้ตายก่อนนะฮะ <laughs> ซึ่งทีมผมเนี่ยจะไม่เน้นความไวนะครับ แต่เน้นความชัวร์มากกว่า เมื่อเราพร้อมแล้วก็กดเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือดวงของคุณผู้ชมและดวงของผมด้วยว่าการ์ดของเราเนี่ยจะขึ้นมือหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยก็แย่เอาได้เหมือนกันนะ โอเคครับ คุณผู้ชม ทีนี้เราจะมาอธิบาย Final Boss King ในเฟสแรกกัน พร้อมกับการเล่นไปด้วยกันเลยนะฮะ โอเค คะแนนถือว่าฉิวเฉียดมากเลยอ่ะ โอเคมาแล้ว แน่นอนนะครับว่าคิงใน phase แรกเนี่ยมันจะมี persona ข้างๆเห็นไหม ซึ่งมันจะเป็นการ buff Attack ให้แก่คิงนั่นเองนะครับ งั้นเราก็มาที่ skill 2 กับป๋าก่อน skill 1 ตามไป เพื่อเพิ่ม Attack นะครับ จากนั้นก็กางโล่ไป การ damage ของคิง เพราะว่าคิงใน phase แรกนะครับจะเป็นการโจมตีหมู่เลยนะครับ ถ้ายิ่งมี Attack บนหัวของคิงมากเท่าไหร่อ่ะคิงก็จะตีหมู่แรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีอลิซาเบธเขียวเนี่ยก็แนะนำให้เอาเอเลนมาก็ได้นะ เพราะว่าเอเลนเนี่ยมันจะมี skill ในการลด rank การ์ดของศัตรูอยู่นะครับ ซึ่งถ้า rank การ์ดของคิงเนี่ยยิ่งต่ำลงอ่ะ damage ที่คิงตีมาหาเราเนี่ยซึ่งเป็น skill หมู่มันก็จะเบาด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเอาเอเลน60 มาลงเนี่ยยังไม่ตายเลยนะครับ โอเคเข้ามาสู่ turn 2 ของเรา โอ้โห การ์ดถือว่าดวงซวยอยู่นะเนี่ย อะไรอ่ะ ทำไมซวยขนาดนี้ เพราะว่าไม่มีฟันของป่านะครับ ฟันฉับๆ โอ้โห มีแค่ครูเอลเซนเท่านั้นเหรอเนี่ย นี่นะครับก็ลดแรงไปก่อน โอ้โห ไม่มีการ์ดถือว่าดวงซวยได้อยู่ ดวงซวยได้อีก เอาจริง เดี๋ยว คุณผู้ชมว่า skill การ์ดของป่าเราไม่มาเลยฮะ โอ้งานหยาบแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เอาเรื่องเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะเอา ulti ไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ลดลูกแก้วไปครับ แล้วก็ ลด buff ไปเลยแล้วกัน พยายามเคลียร์ช่องเพื่อให้ skill การ์ดของป่าเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดเลยนั่นเองนะครับ โอ้โห ถ้าดวงซวยขนาดนี้แล้วก็นะ เห็นไหมฮะว่าที่ rank 2ขึ้นไปเนี่ยจะลด buff โจมตีบนหัวบอสคิงนั่นเองนะครับ ulti ป่ามาเฉย มีสับแต่ไม่มีคูริเอลซันมาให้ สวย แหมช่างเป็นดวงที่สมพงษ์ซะจริงๆเลยนะเนี่ย โอเคครับ งั้นขอกางโล่ไปก่อน เอ้ย ขอลด ulti ไปก่อน แล้วก็ฟันไปของป๋า แล้วก็กางโล่ไปของเมอร์ลิน ดูซิว่าเราจะรอดไหมนะฮะ ภายใน phase แรกนี้ ป๋าทุบไป แล้วก็เมอร์ลินกางโล่ แน่นอนนะว่า ulti ของป๋าก็คือ the one หรือว่ายืนหนึ่งเลยอะถ้าป๋ามี ulti ที่เต็มป๋าจะไม่ได้รับ debuff ของศัตรูหรือไม่ก็ buff ของเราด้วยนะฮะ แม้เมอร์ลินจะกางโล่เนี่ยป๋าก็ไม่เอาโล่ของเมอร์ลินนะครับ โอ้โห โคตรเย่อหยิ่งเลยอะตานี้น่าจะจบได้แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังไงดี ลดลูกแก้วของบอสไปแล้วก็ฮิวไปก่อนแล้วกัน ผมเชื่อว่าผมสามารถยังยื้อได้อยู่ ผมยังยื้อได้อยู่ ป๋าปาไป แล้วก็อลิซาเบธฮิวมาครับ สวย แนะนำให้พยายามจบใน phase แรกของ Final Boss King ให้ได้นะครับ ถ้ายิ่งอยู่นานไปเนี่ย King เนี่ยจะติดสถานะอย่างหนึ่งก็คือสถานะทนทานเลยนะ คือ ใช้ ulti ของไม่ใช่ดิ ใช้ skill ลดลูกแก้วของเมอร์ลินคือติดสถานะทนทานนะครับ หัวร้อนกันเลยทีเดียวอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอา ulti ไปเลยแล้วกัน รีบๆจบไปดีกว่า ถ้ายิ่งยื้อไปมีโอกาสที่เราจะไม่รอดนะครับ บวกกับ <laughs> ดวงการ์ดไม่ดีด้วยโอ้โห โคตรเซ็งเลยอ่ะ ทีนี้เข้าสู่ phase 2นะครับ ทีนี้เนี่ย phase 2อ่ะมาอธิบาย skill กันก่อน ใน phase 2นะครับ บอสจากการที่จะเป็นตีหมู่แล้วก็ buff โจมตีให้ตัวเองอ่ะ ทีเนี้ย Final Boss King อ่ะไอ Final Boss อ่ะของ King นะครับใน phase 2จะเปลี่ยนเป็นการโจมตีเดี่ยวแล้วนะครับ แล้วก็ จากการที่ buff ให้ตัวเองเนี่ย ก็จะไปใส่ debuff ให้ฝ่ายเรานะครับ ก็คือลดการป้องกันนั่นเอง ก็ลำบากหน่อยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเคลียร์นะครับ แต่ว่า phase สุดท้ายแล้วก็ถือว่าเลือดของ Final Boss King ใน phase สุดท้ายเนี่ยยังน้อยกว่า phase แรกอีกนะ ก็ถือว่าตีง่ายอยู่นะครับ โอเค ทีนี้ก็ฮิวไปครับ สร้างความถึกหน่อย สร้างความถึกหน่อย เร้าใจกันหน่อยดิเพื่อน เห็นไหมฮะว่า Persona จะเปลี่ยนรูปแบบจากการที่ buff ให้ King จะ มาสร้าง debuff ให้เราก็คือลด defense โอ้โห ตายก่อนเลยเหรอ โอเคครับ ตัวป้องกันแล้ว เห็นไหมครับว่า <laughs> อลิซาเบธผมจะเป็นกระสอบทรายเลยเพราะว่าคิงจะตีแต่อลิซาเบธผมอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ก็กางโล่ไปแล้วก็ ลด ulti แล้วก็ขอเดี๋ยว ulti ไปก่อนเลยแล้วกันกางโล่ครับ แล้วก็ ลด ulti ไป เราพยายามสร้าง damage หนักๆไว้ก่อน แล้วก็กาง โล่ไป Perfect Kill แล้วก็ลด ulti ไปครับ เห็นไหมครับว่า มันจะลดไวมากกว่า phase แรกเลยนะครับ คูเอลซันมา ซึ่ง turn นี้ก็น่าจะจบแล้วแหละ ลด defense ไปเรื่อยๆครับ ถ้ายิ่งลดไปนานๆเนี่ยเราก็ได้ยิ่งได้รับความเสียหายมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็รีบๆจบเลย คูเอลซันไปตามด้วย ฟาด ไม่จำเป็นต้องให้ถึง ulti หรอกนะฮะ Boss Destroyer ผมนี่โคตรอวยป๋าเลยอะ <laughs> ชอบส่วนตัวนะครับชอบเป็นการส่วนตัว ถือว่า เป็นตัว damage แล้วก็ความเย่อหยิ่งที่เท่มากนะฮะ <laughs> โอเคก็จะได้เหรียญมานะครับ และแน่นอนว่าผมก็ทำการฟาร์มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสามารถแลกของใน ร้านค้าบอสได้หมดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครลงไม่ไหวเนี่ยก็ลงระดับ hard ก็ได้นะเพราะว่ามันก็สามารถลงได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหรียญมาพอๆกันเลย แต่ก็น่าจะลงเยอะกว่าหน่อยนั่นเองนะครับ และผมก็มีเหรียญ ที่จะสามารถแลกได้ทั้งหมดแล้ว ก็กดแลกกันเลย จอ6ดาวนะครับ เศษบอส เศษขยะบอสต่างๆ อย่างเงี้ย หินในการปลุกพลังเนี่ย แล้วก็หินรีออฟนะครับ แนะนำให้มาแลกให้หมดเลยนะ อย่าแลกแค่เซต ของคิงนะครับมันไม่คุ้มอ่ะ ในเมื่อกิจกรรมในซีซั่นแรกมันมาทั้งทีนะครับ ก็แนะนำให้มานะ เพราะว่าถ้ามาในซีซั่น2เนี่ยก็ปาไปอีก5เดือนเลยนะครับ ก็ จะไม่ได้มาเก็บอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นการเก็บที่ง่ายกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยนะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลง Final Boss King ในซีซั่นแรกในระดับ Extreme นั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์แชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ทุกคนเข้ามาดูผมมากเลยนะครับ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า